สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาทำฮอร์โมนไข่นะครับ ซึ่งเตรียมไข่มาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เป็น วัสดุที่หาง่ายๆจากก้นครัวของเรานั่นเองนะครับ สามารถที่จะนำมาทำฮอร์โมนนะครับ ฉีดพืชผักของเราให้เจริญเติบโตสวยงามมีใบเขียวขั้ว แน่นออกผลเยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าวิธีการ ทำฮอร์โมนไข่นั้นยากง่ายเพียงไรนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ ก็มีไข่นะครับ วันนี้ผมทำแค่2ฟองนะครับสำหรับท่านใดที่ ทำเยอะก็สามารถใช้ หลายๆฟองเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ ทำทีละน้อยนะครับ พอดีฉีดพืชผัก เพราะว่า ผักที่ปลูกหรือไม้ประดับต่างๆ นะครับ ก็ ฉีดพอประมาณไม่เยอะนะครับคือยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ทำน้อยไปนะครับ มีไข่นะครับ แล้วก็ นมสดนะครับ หรือนมจืดนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือนมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยว ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ซึ่งมีจุลินทรีย์ ตัวนี้มากกว่า 8,000 ล้านตัวนะครับ มีประโยชน์ต่อพืช แล้วก็ ไม้ประดับที่เราปลูกนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภาชนะที่จะใส่นะครับ อันนี้เป็นแก้วพลาสติกนะครับ มาไว้ผสม แล้วก็ขวดพลาสติกเปล่านะครับ เพื่อ มาเก็บฮอร์โมนไข่ของเรานะครับ ที่ผสมแล้วนะครับ ไว้ใช้ได้หลายๆวันนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการ ทำกันเลยนะครับ เราก็จะเอาไข่นะครับที่เราเตรียมมานะครับ ที่เราเตรียมมาตรงนี้นะครับ ก็คือ ปอกนะครับ ใส่ภาชนะนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับใส่แก้วนี้ไปเลยนะครับ กระเทาะเปลือกออกนะครับ วันนี้ผมใช้ไข่แค่2ฟองนะครับ ก็เอาเปลือกออกนะครับ ใส่แค่ ไข่ ครับมี2ฟองนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่นมสดนะครับ หรือนมจืดที่เราเตรียมมานะครับ ลงใน ภาชนะนะครับ ที่เราเตรียมไว้ผสม อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ สามารถ ทำแล้วก็นำมาลดพืชผักในครัวเรือนของเราได้นะครับโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมี สารพิษตกค้างหรือมีพิษอะไรนะครับ ก็คือวัสดุแต่ละอย่างนะครับก็คือเราก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นจุลินทรีย์นะครับ นมเปรี้ยว อย่างนี้มีถึง 8,000 ล้านตัวนะครับ ก็ผสมลงไปนะครับ แล้วสุดท้าย ก็คือน้ำตาลทรายนะครับเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ตรงนี้จะใส่2ช้อนนะครับใส่ลงไป2ช้อน นะครับ ตักแล้วก็ผสมลงไปใน ภาชนะ ที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ดูแล้วก็น่ากินนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างนั้นมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น นมเปรี้ยวนมสดหรือว่าน้ำตาลแล้วก็ไข่นะครับล้วนแต่มีสารอาหารทั้งนั้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลแล้วก็ไข่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ลักษณะการทำก็คล้ายๆกับฮอร์โมนนมสดนะครับเพียงแค่ เราใส่ไข่นะครับตรงนี้ เวลาใช้ก็ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรจะใส่บัวเอาไปรดในโคนหรือว่าใส่กระบอกฉีดนะครับไปฉีด พ่นทางใบนะครับ ที่สำคัญนะครับเวลาใช้ก็ใช้ประมาณตอนเช้าๆนะครับแดดออกพอดีพืชเปิดปากใบนะครับหรือ สังเคราะห์แสงได้นั่นเองนะครับก็จะ ได้ผลดีที่สุดก็ในช่วงนั้นนะครับช่วงที่ตอนเช้าแดดเริ่มออกนะครับ ตอนสายๆไม่แนะนำนะครับเพราะว่าแดดจัดแล้ว กับตอนเย็นนะครับตอนเย็นก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับก็อาจจะทำให้พืช เกิดเชื้อราและเกิดอะไรได้นะครับก็ใส่ในช่วงที่ตอนเช้านะครับแดดเริ่มออกเพราะว่าพืชเปิดปากใบแล้วก็ สังเคราะห์แสงได้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับในลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็นำมาเก็บไว้ใน ขวดพลาสติกนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ ทำเยอะก็ใส่ขวดใหญ่ไปเลยนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้เข้ากันก็ต้องเขย่าอีกทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เวลาใช้ก็นำมาเขย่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 านะครับ แล้วก็ เทใส่ช้อนนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ไปรดพืชผักของเรา ก็ถือว่า ได้ผลเลยทีเดียวนะครับ ใส่ก็ทำให้ใบเขียวแล้วก็ดอกก็สีสดใส นะครับ อีกที่สำคัญก็คือแตกยอดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นฮอร์โมนที่ ไม่ต้องไปหาซื้อในท้องตลาดสามารถทำเองได้ แล้วก็ใช้ได้หลายรอบนะครับ กว่าจะหมดนะครับ พอหมดแล้วก็มาทำใหม่อีกนะครับ สำหรับพืชผักสวนครัวที่ ใช้ปลูกสำหรับไว้กินไม่เยอะนะครับ ก็สามารถทำน้อยๆนะครับ ถ้าเป็นสวนขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะทำเยอะๆนะครับ ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือฮอร์โมนไข่นะครับ เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม เวลาใช้ก็นำมาใช้ โดยการผสมน้ำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับฮอร์โมนนมสดนะครับ ฝาก็ไม่ต้องปิดให้สนิทนะครับ เพียงแค่ให้หลวมๆนิดนึงนะครับ พอให้อากาศแก๊สอะไรระบายออกมาได้นะครับ ไม่ฉะนั้นขวดของเรามันอาจจะพองแล้วก็ระเบิดได้นะครับ ในตรงนี้วิธีเก็บก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับผม อันนี้ก็เป็น วิธีการและก็เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการทำฮอร์โมนไข่นะครับนำมาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรที่ บางท่านก็รู้แล้วนะครับ บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่อยากจะทำการเกษตรนะครับ แต่ยังไม่มีวิธีการดูแลรักษานะครับ อาจจะใช้ฮอร์โมนพวกนี้นะครับ ไปฉีดพ่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสาระดีๆอีกเกี่ยวกับเรื่องอีกการเกษตรอีก ก็จะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผม